มา วันนี้เรามาขอบคุณแม่นุช ที่แม่นุชโอนเงินมาจากสิงคโปร์นะ มาให้เรานะ เราน่ะมันเป็นบุญมากที่ว่าอยู่กับแม่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นแม่ผู้ใด บาดก็มาโอนเงินให้เฮา หนูก็เฮ็ดความดีเด้อบาดนี้เด้อ อย่าดื้ออย่ามึนเด้อบาดนี้เด้อ จะเป็นแม่แล้วดีแฮง ขอให้คุณแม่นุชประสบความสำเร็จเด้อครับเด้อ ผมก็สิเอาน้องๆ มาขอบคุณ เพิ่นอยู่ตั้งไกล เพิ่นก็บ่จัก เพิ่นได้ฮักด้วยความบริสุทธิ์ บ่ได้มีอิหยังเลย เพิ่นก็โอนเงินมาให้หนูซื้อของ พ่อก็ซื้ออันนี้มาแปดกล่อง ซื้ออันอาหารเม็ดมาอีกสอง แล้วสองถุงใหญ่ แล้วก็ไปสั่งมาอีกในเน็ตอีกเด้อ ขอบคุณครับที่ยังคิดถึงผมว่า เอาไว้ซื้อน้ำให้พ่อทองแดงกับทองแดงกินเด้อว่าซั่น ขอบคุณครับ เอา ขอคุณแม่นุชประสบความสำเร็จเร็วๆ เด้อ ให้กลับมาเมืองไทยแล้วมาเยี่ยมทองแดงกับทองดำ คุณพ่อทองดำกับคุณแม่ทองแดงยินดีต้อนรับเสมอนะครับ อ้าว มาขอบคุณก่อน พ่อให้ก่อน ขอบคุณเด้อ มาขอบคุณ เดี๋ยว ทองแดง หอมแก้มให้แม่นุชหน่อยเร็ว เออ เก่งมาก เดี๋ยว ตาทองดำหอมแก้มให้แม่นุช เก่งมาก เดี๋ยว สวัสดี ขอบคุณแม่นุช เก่งมาก เก่งมาก ทั้งสองตัว โอ้ย ลูกสาวผู้สาวก็จะเป็นฮัก สุดท้าย สุดท้าย ขอกระโดดดีใจ กระโดดดีใจ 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 โดด โดด โดดดีใจ โดดดีใจ ทองแดง โดดดีใจลูก โอ้ย กี่ครั้ง <laughs> นั่งลงลูก นั่งลง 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 ทองแดง ทองดำ นั่งลงก่อนครับ นั่งลง นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลง พ่อจะให้กินแล้วกัน เออ นี่อาหารพ่อซื้อมา เอาเงินเป็นคน คอย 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 คอยครับ คอย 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 คอยครับ คอยก็คือคอยนะจ๊ะ <laughs> เด้อ พ่อจะสั่งนับ นับจังไดดี เฮ้ย เอาภาษาหยัง เอาภาษาเขมรเนาะ โมสิบายเด้อ เอา ฟังเด้อ เอาเด้อ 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 บาดนี้นะเด้อ ฟังดีๆ มึงอย่าขึ้นไปหน้าบ้าน อย่าข้ามหนทาง เดี๋ยวรถสิชนตาย ไกลมากก็ให้ไล่เลยเด้อ เข้าใจบ่ มึงเป็นโตต้นคิดทองแดง บอกบักดำนำ อย่าให้ข้ามหนทาง เดี๋ยวรถสิชนตาย แล้วพ่อสิยาก เอฟซีสิฮ้ายพ่อ เข้าใจบ่ เด้อ เข้าใจเด้อ เอา คันเข้าใจหอมแก้ม เออ ดำหอมแก้มก่อน เฮ้ย เดี๋ยว มา ไป เอาเลย ดำสติบ่ดีแล้ว ฟัง ทองแดงหันมานี่ ของเราตรงนี้ไม่เอา แบบนั้นไม่เอา มันก็แซ่บเหมือนกัน หันมานี่ กูรู้ เอาเด้อ เอาเด้อ บาดนี้ พอสินับมาเด้อ บาดนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม กิน เออ ลงคนละถ้วยอยู่ครับ <laughs> โอ้ย คุณเบิ่ง เอา พอสิคนบาดนี้ คันบ่คนมึงสิกินไปตัวที่ โอ้ย อ้าว แซ่บครับ บาดนี้มื้อนี้ ได้อาหารใหม่ โอ้ ของแม่นุชซื้อมา จะเป็นคนดีครับ